ไม่ได้
นี่ครับผม
ฝั่งโน้นน้ำมันไหลแรงไม่ค่อยมีตัว
ต่อกันจากคลิปเมื่อกี้นี้นะครับ อันนั้นโอ้โหไหลเชี่ยวเลยอ่ะ
ไหลให้น้นไหลมันไหลป่วนแล้วก็
มันเกินจัด ไหลแรงไหลหมุนเข้าหมุนออก
เหยื่อแล้วก็เหยื่อมันไม่ไหลออกเห็นไหมล่ะ แต่เหยื่อมันไหลออกปลามันต้องตามเหยื่อมา
ต้องปักให้แน่นนะครับผม เพราะว่าถ้าไหลไปกับน้ำเราก็จะหาไม่เจอนะครับ เราก็จะมีไม้ปักอยู่อย่างเงี้ยครับ ประมาณ3 อัน
ที่สองเสร็จจ้า ลูกที่สามเลย
แล้วลูกนี้
ทีนี้เดี๋ยวก็ไปหาที่ลงเอา
ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปลงเดี๋ยวไปเปลี่ยนที่ลงตรงก็ได้ไปเลย
อย่างนู้น
เอาไป เอ้ยอีหยา โอเค
ตกใจมันก็ทำท่าตกใจอยู่เนี่ย
ขอบใจอะไรแล้ว
ก็ตกใจแค่นี้เอง
ต่อกัน ลูกที่
สองอันนี้ต่อ
3 4 5ครับ3 4 5อยู่เนี่ย3 ใบ
เดี๋ยวล่อมันตรงกลางนี่เนี่ยลูกนี้
เนี่ยแต่ว่าแถบเนี่ยดี
ในตอนนี่เนี่ย
เดี๋ยวดูด้วยว่ามันจะขึ้นมาดีเหมือนคราวที่แล้วคราวที่เราเคยมากู้กันไหม ใช่ป่ะถ้ามันดีมันต้องเหมือนกันใช่ไหมพ่อ
ไม่แน่
เอา
ตรงนี้หนึ่งลูก สองลูกสามลูก ใช่ป่ะ
ใช่
ไม่ได้เดี๋ยวตรงนี้
3 ลูกอยู่ตรงตอไม้นู่นน่ะแถบนั้น
มันต้องสามลูก
โอเค
โอ้ตรงนี้นิดเดียว
โอ้ โอเคครับ อันนี้ลูกที่3นะครับผม เตรียมตัวน้ำไหลจ้ะ
โอ้เดี๋ยวลงสายนี้หมดเลย
เยอะไง
มีตัว
เยอะใช่ไหม
แล้วก็ยาวมันคลุกๆโอเค
โอเค เขย่าคลึกๆนะครับผม อุ้ยน้ำลึกแท้
นี่ โอเค
โอเค โอเคโอเค
อันนี้กูลูกที่สาม
โอเค โอเค ลูกที่3นะครับ มา
ลงจนมากว่ามันจะบางตัวเนี่ย
แต่มันตรงนี้ยังหนาอยู่ใช่ไหม
ยังพอหนา
เดี๋ยวดูกันนะครับ ตุ่มที่3จะอลังการขนาดไหนนะครับ
พอได้อย่าไปพูดอลังการ
เยอะกว่าเมื่อกี้นี้ไหม
ใกล้ๆใกล้เคียงกัน
โอเค จัดไป
นี่ยังเป็นเม็ดนุ่นอยู่ เดี๋ยวหลังๆนั่นเป็นไอ้นั่นข้าวป่ะ
ข้าวมันมีข้าวมันมีตรงนู้นใช่ มีอยู่อัน
ตรงนี้มันต้องสี่ลูก
4 3
สี่สิลูก
ก็เนี่ยนุ่นลงไป1ใช่ไหมล่ะเอามานุ่น1 2
อย่าไปเถียงสิตรงนี้1 2
พ่อไปลงคู่ตรงนู้นไว้2ไง6กับ7อ่ะ นี่ต้อง3ดิ
ตรงนี้ต้องสี่ลูก
แต่ก็ตะม่องพ่อก็ต้องเกินแล้วสิ
ก็นู่นสอง เจอได้ไง4 5ตรงนี้ต้องสี่เนี่ย เนี่ยสามลูกทั้งนู้นเนี่ย เมื่อกี้ตรงนี้ต้องสี่
ลงไปรู้อันนู้นอยู่ตรงนู้นลงใช่ไหมล่ะเป็น2นี่บนเรือ
สาม
3ในน้ำ ในน้ำ3เป็น 5 6 7ก็ถูกแล้วอ่ะ
ห้าโอ้นี่สอง
<laughs> แกบอกมา8แล้วตะโจ เรามีต้องแค่7
เดี๋ยว ทำใหม่
แต่มันต้อง เถียงกันเรื่องต้มนะครับ
อันนี้มันแน่นจริงๆเลย อันนี้แน่นอน
โอ้ ย นี่
อันนี้แน่นเหมือนเดิม
แน่นอนแน่นอน แน่นอนเลยครับ เต็มคาราเบลแน่ ดูสิ
แน่นเหมือนเดิมลูกเล็กก็ได้มันทำมันก็ใหญ่
จัดไป ดูนะครับ ต้มที่3นะครับผม โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห ก็โอเคแหละ โอเคเลยแหละ โอเคเลยแหละ ตัวสวยมาก
น้ำใส่ น้ำใส่น้ำใส่
ใส่มาตะบวยมา
โอ้ย มันเปิดนี่ มันอยู่ในนี้ด้วย
ก็พอก็กวักใส่รูไปดิ มันมีรูมาเข้าไปนะ
เดี๋ยวมันแน่นตรงนี้สิ เดี๋ยวจะตายแล้ว
เยอะนะครับ โอเคลูกที่3ผ่านไป
ตรงนี้ออกอันมากกว่า
ฮะ
กระดานมันจะแน่นเลย
ก็ออกเอาออกไปไหนอะ
ตรงกระดานขึ้นอย่างนี้กระดาน
เดี๋ยวดิ
แปะไว้อ่ะ
เอา
เดี๋ยวเยิ้มก่อน ไม่เอาน้ำใส่เดี๋ยวมันตาย เดี๋ยวมานั่งเดี๋ยวมาวิทน้ำเลย
ฮะไปข้างไหน
เดี๋ยวมาวิทน้ำ
หรือลงล่าง
อะไร
ฮะ
อะไร
หรือลงล่างอยู่บนเรือหรือลงล่าง
เดี๋ยวลงอันนี้ก่อน
เออ โอ้ย ต้อง ใส่อาหารต่อกันเลย ลูกนี้ ลูกที่3นี่ก็โอเคนะครับก็ถือว่าเต็มคาราเบลเหมือนกัน นะครับ เม็ดนุ่นนะครับอันนี้เม็ดนุ่นต้มนะครับ
ไม่ต้องบอก ติดตามเลย
โอเคนะครับ13พอ มาแต่ไม่พอลูกที่6ลูกที่7นี่ครับโอ้โห เต็มลำเรือนะครับผมเนี่ย เต็มคาราเบลเลยครับ เป็นไง สุดยอดเลยครับ นี่ลงต่อเลยนะครับ ตรงนี้เข้าดี ตัวสวย ตอนนี้นั่งอยู่ในน้ำก็ปลาเลยนะครับ <laughs>
เรือลำเล็กด้วย
เรือลำเล็กไปหน่อยพ่ออาไอ้ที่ตาอาหารไปไว้ไหนแล้ว
เดี๋ยววิทน้ำมันก่อน
จะวิทย์ตรงนี้
วิทน้ำถ่ายน้ำมันก่อน
วิทย์ให้
ถ่ายน้ำมันจะได้ชื่นใจไม่ถ่ายเดี๋ยวมันตาย น้ำสายนี่มันไหลเสมอดิ น้ำมันไม่ไหลไม่เสมอ มันไหลป่วนฝั่งนี้
ใช่ไหลแบบ แรงมาก ตอนนี้ลงต่ออยู่นะครับ กูเสร็จปุ๊บก็ลงเลย เขาจะได้ไม่ต้องเสียเวลานะครับผม โอเค มุ่งหน้าลูกต่อไป ลูกที่4นะครับ
อันนี้เอาไว้ตรงนี้อันนึงก็
แต่ตรงนี้อัน
1 2 3 ดิดน้ำไปหมดยัง
มันไม่ออกมาถึงตรงนี้วะ
ฮะ
ตรงนี้ไม่มีรูเหรอ มันไม่มีรูอ่ะพ่อ เนี่ยมันต้องยกตรงนี้
ฮะ
นี่
เออ
นี่
เดี๋ยวนี่คือจะ
มันถึงจะออกหมด
กลาง
เนี่ย เอาตะแคงมาก็ได้ ตะแคงมาเลยเอาที่สุไอ้นั่นมา ตะแคงไว้เสียบไว้ข้างเลย เนี่ยอันนี้วิทย์ง่ายเลย วิทย์ง่ายมากเลยแล้วอีกไหนอยู่ตรงไหนลุงพ่อ อยู่ตรงไหนอีกลุง
เนี่ยตรงนี้
อ๋อ เอาเลย
ก็เนี่ยแถวนี้เนี่ย
ชิมชีวิตน้ำมาก่อน เรืออะไรนะ
นี่ข้
ฮะ
าวเปลือกไม่ได้เรื่อง
เขาเปิดไม่ได้ ไม่โอเค
นี่ข้าวเปลือกก่อน เปลือกไม่โอเค
นี่ข้าวเปลือกนะครับที่เราใส่ไว้
เอานี้ขึ้นไปก่อน นี่เดี๋ยวไปลงนู่น ข้าวเปลือกไม่โอเค
ก็ไหลแล้ว นู่น
อันนี้ข้าวเปลือก
อันนี้ข้าวเปลือกนะครับเราลองอาหารนะ
ลองข้าวหกดู ไม่ได้เรื่องเลย ข้าวเปลือกไม่ติด
ไม่ค่อยติด
ข้าวเปลือกติดแค่20 ตัว
ไม่โอเค10 กว่าตัวไม่โอเคนะครับ อันนี้ข้าวเปลือกไม่โอเคนะครับ ข้าวเปลือกไม่ work ครับผม แล้วมีอาหารถุงหนึ่งใช่ไหม
อาหารอยู่นู่น
อาหารอยู่ที่ไหน รู 6 7
อยู่ 2 6 7นู่น
อันนี้ลูกที่4ไง ลูกที่4นะครับได้10 กว่าตัวนะ เพราะว่าเราลองอาหารเนาะเอา
ลงข้าวเปลือก
ข้าวเปลือกใส่ไป แทนไอ้เม็ดนุ่นที่เราต้มนะครับ ลองดูว่ามันจะติดดีไหม แล้วก็ ไม่ค่อยครับไม่ค่อยดีครับ เพราะว่า ตรงนี้ก็10 กว่าตัวพ่อบอกว่า10 กว่าตัวครับ
น้อย
จะน้อยหน่อยนะครับ อ้อวิทน้ำใส่ไปด้วย วิทน้ำใส่ไปด้วย
เหยื่อให้เรา มาเอานี่มา
เดี๋ยวน้ำไม่มี น้ำปลาแห้ง
เอาไปนะเอาไม่ตาย
ลงต่อเลยนะครับ โอเคครับ ใส่ไปก่อน
มึงต้องมานั่งตรงนี้นะก่อน
ตรงไหน
ไอ้นี่โดดตายเลย
ก็ ไงก็เดี๋ยวไปต่อกันลูกที่4 5 6 7กันเลยนะครับ